สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ
อาหารโปรดของน้องเป็นอาหารที่ถูกใจยูคาลิปตัส อย่ามาแย่งอาหารชอบของเรานะพวกเราห่วงมากโคอาลาสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย โคอาลาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระเป๋าหน้าท้อง จำพวกพอสซัม ไม่ใช่หมี ตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องสำหรับให้ลูกอ่อนอาศัยอยู่จากการที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายสัตว์ในตระกูลหมี ทำให้ส่วนใหญ่นิยมว่า หมีโคอาลา หรือหมีต้นไม้ โคอาลานับเป็นซากดึกดำบรรพ์มีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง เนื่องจากพบหลักฐานเป็นฟอสซิลอายุนานกว่า ยี่สิบ ล้านปีมาแล้วในออสเตรเลียตอนใต้เป็นโคอาลาขนาดยักษ์อาหารชอบกินใบยูคาลิปตัส อาหารแทบทั้งหมดคือใบยูคาลิปตัส ซึ่งคนเรากินไม่ได้เพราะมีพิษแต่โคอาลามีระบบย่อยพิเศษจัดการ เชิญทุกท่านที่นิยมชมสัตว์กระตั้งกระติ่งน่ารักไต่บนกิ่งไม้กินอาหารสะดุดตาโคอาลาสวนสัตว์เชียงใหม่
ป่ามากระจง ทุกสิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม จิง